ป้าดผู้สาวเขาคือแต่งตัวงามแต่ว่ามือนี้
เขามีแนวสิบอกเพิ่นแหม
บอกหยังละฝน
เขาต้องไปอยู่กรุงเทพกับปะที
ไปกรุงเทพ
แมน
ไปโดนอยู่บ่
ปี2 ปีเพราะว่าโควิดตี้พอบ่ได้ทำงานบ่มีเงินซื้อเขาแม่ก็เลยให้เขานะลงไปอยู่กับปะทีอยู่กรุงเทพ
สิไปอีหลีติฝน
ไปเนี่ย
คันสิไปอีหลีอย่าลืมสัญญาเฮาเด้อ2 ปีเนาะ
2 ปี
เอาจังซี่
เอาจังได
2 ปีอายุทั้งบ้าน อ้ายสิเก็บเงินเก็บทอง พอดีละฝนมาปุ๊บ อ้ายก็สิให้พ่อกับแม่ไปขอฝนปั๊บ
อีหลีเด้
โอเคบ่
เว้าละเด้
แต่ว่าฝนอย่าลืมสัญญาเด้อ
เข้าสัญญาดู
2 ปี
เก็บเงินได้หลายๆดูเขาสิฝาก
หามมีผู้บ่าวใหม่ก่อนเด้
บ่มีหักเพิ่นผู้เดียว เพิ่นหักเขาบ่ล่ะเพิ่นก็สัญญาเด้ว่าเพิ่นสิบ่มีไผ
กับบ่มีไผดอก
บ่แม่นเขาบ่อยู่เพิ่นก็สิไปหาคุยสาวนั่นสาวนี่สาวลงสาวแหล
บ่ไปทัวหลาย สิบ่คิดฮอดบ่ฝน
นี่ล่ะมองมันคิดยาก เขาย่าน
ไอ้ฝน
อย่าลืมสัญญาเด้อ
ไอ้ฝน ไอ้ฝนแม่บอกให้มาเอิญไอ้แอดกับว่าหยัง ยะแม่คนก็เห็นกับมือเลยไอ้แอดออกไปเลยยะแม่คนจะไม่เห็นมืออย่ามาบอกอยู่นี่มือ
อย่าลืมสัญญาเด้อฝนเด้อ
เฝ้ากลับมาเด้อเพิ่นเด้อ
ยะแม่ก็ไม่เห็น ก็มาบอกกับเรา ว่ายกับว่ายยังไม่บอก ก็มากับบอกแล้ว
กลับมาสั่งมาล่า
น้องฝนครับฝน ฝนเสร็จหรือยังพี่สตาร์ทรถรอนานแล้วนะเนี่ย ไปไหมกรุงเทพอ่ะ
อุ้ยไปก็แม่บอย
ไปจ้า
ใช่
เอ้ยนุ่มไปน้ำเนี่ย
อุ้ยรถสปอร์ตไปไม่ได้นั่งสองคน
สปอร์ตซื้อมาจะบาทไอ้
โอ้ก็หลายล้านอยู่
โอ้ก็มาซื้อไหนคิดซาเลยก็สิหลายกว่า
เออมันค่อยคลาสสิกเดี๋ยวให้ฝนไปก่อนเดี๋ยวพี่ส่งค่าตั๋วเครื่องบินมาให้เดี๋ยวแหลก็ตามไปเนาะ
นำไปเด้อ
รีบรีบรีบเร็วเดี๋ยวมันจะค่ำก่อน
เอื้อยมาหาข่อยที่นี่ด้วย
เดี๋ยวเขาจะซื้อของมาฝากกันเที่ยวนี้บ่ได้ไปไปเที่ยวหน้าเด้อ
เร็ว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 มันจะค่ำมันจะค่ำฝนเร็วเร็ว
เอื้อย
จ้า
อย่าลืมของฝากเนาะ
จ้า
หากพี่กลับมาซื้อผ้าตากตาฝากน้องบ้างเด้อเออ ผัวฝรั่งน้ำเด้อเลย
ได้
กูเล่นคนเดียวอีกว่ะ ผัวอีกล่ะเล่นอีกแล้วอ่ะ
เนี่ยฝน เคยเห็นไหมเนี่ย
อีหยังนี่ไอ้
เขาเรียกตึก
ตึกอีหยังนี่
ใบหนาด
ห่วย นี่อยู่ติ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตึกใบหมอน
แน่
เฮ้ยตึกใบหยกเฮ้ย
แม่นแล้ว
เออถูกแล้วถูกแล้วเนี่ย
จ้า
เดี๋ยวคืนนี้พี่พาไปเลี้ยง
เลี้ยงอีหยัง
RCA
ไซ RCA หนูบ่เคยเห็น
เนี่ยมองไปข้างหน้าสิ RCA เนี่ยกลางคืนเขาจะมีไฟแสงสีวิบวับวิบวับด้วยแหละ
อุ้ยนี่บ่
เคยเที่ยวไหมอ่ะ น่ะเห็นไหมอะไรนะนู่นนู่น
โอ้ย
ฝนพี่ชอบฝนดิ
อีหยังบัดเนี่ย
ฝน
ไอเอ
เนาะ
ไอเอ
ไปเถอะไปเถอะไปไปไปเร็ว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 
เอา เมื่อนั้นไอเอคือหายไปเลยอะ บ่ติดต่ออีหยังมาเลย หมายความว่าจังไดแนวนี้ ลองโทรหาเบิ่งกันนะ เทื่อเพิ่นสิคิดฮอดเฮา
เลขหมายที่ท่านเอิญบอดสามารถติดต่อได้บ่มีคนรับดอกแค่นี้แหละตูดตูด
โทรผิดหรือเปล่าวะ ข่อยว่าข่อยต้องโทรผิดแน่ๆเลยเดี๋ยวโทรใหม่
น้องแมมรี่ไม่มีคนอยู่โนตูดตูด
call center เขาเอาแนวนี้วะ เทื่อสุดท้ายเด้อที่สิโทรบอกไว้ก่อน
ฮัลโหล
ฮัลโหลไอเอบ่จ้า
เฮ้อเอไดนอบัดนี้
อยู่ไสนี่
โอ้อยู่วัดตัวครับ
เอาไปหยังอยู่วัด
เอาก็อยู่นี่แต่โดนแล้วแหม่
ไปเฮ็ดหยัง
เอาก็ค่อยบวชค่อยบวช
ผู้ใดนอจ้ะนี่
หลวงพ่อนี่แหล้วอยู่วัดบรรขามนี่
โอ้ ขอโทษค่ะหลวงพ่อหนูโทษผิด เทื่อสุดท้ายอีหลีเด้อบัดนี้ ใจคอบ่ดีเลยวะนี่ก็รู้สึก บุญทองเวียนหัวจังไดบุ
ฮัลโหล ฮัลโหล
แม่นเบอร์เอบ่จ้า
ใช่ทำไม
ไผนอจ้านี่ขอสายเอนะจ้า
ผู้จัดการ
ผู้จัดการว่าจะขอสายเอนะจ้า
นอนอยู่
เอา ปลุกเพิ่นมาคุยน้ำหนูนะจ้า
จะคุยกับผัวฉันทำไมคะ
เอา ไอเอมีเมียตีนี่ ละมือนั่นล่ะ เมื่อนั้นที่บอกว่าหาเข้าเหรอ มันคืออหย่าง กรุงเทพก็มีแต่คนใจร้ายแท้ ลาแล้ว กรุงเทพใจร้าย อยู่ก็อาย แสง นีออน สุดท้ายก็ถือเขาตัวจนได้ แล้วสิกลับไปหาเอ็ดดี้จังใด แสงนวลนู ชวนให้คนคลั่งไคล้ ดูเรื่องวิไล แสงสุขใส นุ่มอ่อนนี่หรือเขาเรียกว่าแสงนีออนที่คนบ้านป่า คาดอนเข้ามานอน ลงแสง พบชายชาญชวนด้วยเชิงเจ้าชู้ พาไปเที่ยวดู แสงเลิศรู้มา แค่ เพลิดเพลินเพลิดจิตไม่คิดระแวงสุดท้ายมาเจอสีแสงห้องตกแต่ง โรงแรม กลายเป็น แมงเมาโง่เง่าทั่วไป ที่เห็นแสงไฟ นึกว่าเย็นชื่นแช่มแสงนีออนสาดสะท้อนร่างสาวจ้าแจ่มทั้งหมดหมดที่โรงแรมแล้วเขาเลย ลบหาย ฉันนอนคอยเขาก็ ไม่มา นอนกินน้ำตา แสนเววา เหนื่อยหน่าย เจอแสงนวลอ่อนนีออนฉันอายลาแล้วกรุงเทพใจร้ายอยู่ก็อายแสง นีออน ไอเอ็ดดี้ ฝนกลับไปหาอายบ่ได้เด้อ ฝนเฮ็ดผิดต่ออายฝนมีมนทินแล้ว ฝนสิบ่กลับไปเปื่อนอาย ฉันนอนคอยเขาก็ ไม่มา นอนกินน้ำตา แสนเววา เหนื่อยหน่าย เจอแสงนวลอ่อนนีออนฉันอายลาแล้วกรุงเทพใจร้าย อยู่ก็อาย แสง นีออน ฝนลาก่อนไอเอ็ดดี้
เอ นี่ก็2 ปีแล้ว ฝนคือบ่ติดต่อกลับมาจักเทื่อวะ ทั้งพี่ละคิดฮอดอยู่ โทรหามันก็น่านะ ฮัลโหลฝน
ฮัลโหลจ้าเอ็ดดี้
นี่ก็สิครบ2 ปีเด้อฝนฝนสิกลับมามือใดนี่ ฝนหูบ่ว่า ตอนนี้นะ พี่เก็บเงินเก็บทองถ่าฝนอยู่เด้ ฝนกลับมาปุ๊บพี่ก็สิให้พ่อกับแม่ไปขอปั๊บ พี่ซื้อทองไว้แล้วเส้นหนึ่ง กลับมาแต่งงานก่อนเนาะฝน
ไอเอ็ดดี้ฟังฝนเด้อ ฝนกลับไปบ่ได้แล้ว
เป็นอย่างฝน
ฝนมีมนทินฝนไม่อยากกลับไปเปื่อนอาย
ฝนเป็นอย่างฝน
ฝนท้อ ไอเอ็ดดี้ลืมฝนสา
หากบอกกล้าใส่ เก็บไว้ให้ลูกเด้อลา บัดเขาใหญ่มา บอกว่าคุณลุงมอบให้ สร้อยทองเส้นนี้เก็บเงิน3 ปีจึงได้ ซื้อมาเก็บไว้ เพื่อเป็นของมันผู้สาวฮอดวันสัญญา ลางานกลับมาบ้านเฮา น้ำตาพังยาวหูข่าวว่าน้องแต่งงาน หัวใจ สถานอายมาบ่ทันใจเจ้า สัญญา เขา จบตอนน้องเข้าพาขวัญ อายคือน้ำตาเข้ามาเป็นแขกช่วยงานสร้อยที่เตรียมมันหอบมาเป็นของขวัญ แทนใจหากบอกลาใส่ เก็บไว้ให้ลูกเด้อลา บัดเขาใหญ่มา บอกว่าคุณลุงมอบให้ อายเสียหักแล้ว อย่าให้เสียความตั้งใจ ยิ้มรับของขวัญคนไทยก่อนลาใจ ไปชั่วชีวิต สร้อยทองเส้นนี้บ่มีสิทธิ์เป็นของมัน มอบเป็นของขวัญ ช่วยงานแล้วอ้ายสิหนี กระเป๋าหนึ่งใบ กลับไปสู้งานอีกที จากบ้านวันนี้ อ้ายบ่มี น้องยืนส่งทาง สร้อยทองเส้นนี้บ่มีสิทธิ์เป็นของมัน มอบเป็นของขวัญ ช่วยงานแล้วอ้ายสิหนี กระเป๋าหนึ่งใบ กลับไปสู้งานอีกที จากบ้านวันนี้ อ้ายบ่มี น้องยืนส่งทาง